สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุขุทุกคนพ่อๆก็ส่องแม่น้องเท็นคือเก่าพี่น้องจ้าเจ๊ฉาเก้าช้อน คือมีลูกน้องนำเว้ย
โอ้ยไปลูกน้องไปไปไกลๆ
กระสร้างมันมานั่งกันแล้วเป็นอิหยังดอก
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เที่ยงคืนกว่าค่ะ
อันนี้เป็นเสียงค่ะ
มาผู้เดียวมื้อนี้ตัวเล็กบ่ได้ปลุกเธอ
อ่า อันนึง อันนึงดีกว่า
มีแต่อันหนึ่งอันหนึ่ง <laughs> หิวข้าวตอนดึกๆก็เจ้าเฮ้ย
โอ้
เปิดมาเจอแล้วหิวข้าวเลยว่าซั่น
โอเคมาโหลดมาโหลดมาโหลดพี่น้องมา
ได้นอนยังนี่นะ
ยังบ่ทันได้นอนนี่
โอ้ย
ไอ้น้องกูทันได้นอนแล้วเวียกก็ยังบ่ทันได้แล้ว
ก็บ่อยากเห็นคนสินอกเด้
สู้ตาย
สู้ค่ะ <laughs> คนคนไทยน่ะสู้ได้ครึ่งทางบ่ไหว
เออคนคนไทยไทยเลยคอยเดินทาง
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลุงต้อยหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาสนับสนุนกับข้าวกับข้าวเจ้สาเพิ่นส่งมาพันห้าเนาะเมื่อวานนี้ลุงต้อยจากกรุงเทพก็ส่งมาพันห้าก็ขอให้กลับไปอั่นล้านห้าแล้วลุงเด้อขอให้ลุงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆเนาะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งมื้อ
อยู่รางวัลที่หนึ่งเด้องวดนี้เด้อ
อีกสองสามมื้อนี่เนาะ เพิ่นให้เฮาน่ะพันหนึ่งให้ซื้ออั่นกับข้าวซอยเจ้สาน่ะห้าร้อยเพิ่นว่าแล้วแต่แม่น้องเท็นสิจัดการมื้อละสองร้อยห้าสิบก็แล้วแต่เพิ่นน่ะฮะบางทีเฮาก็สิจัดห้าร้อยเด้อลุงเด้อเพราะว่าคันจันทร์ถึงศุกร์น่ะหนูน่ะยามมื้อเช้ามาน่ะมันสิบ่ค่อยว่างนะนักเรียนเนาะแม่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาสนับสนุนกับข้าวกับข้าวเจ้เฮาเนาะมาผู้เดียวมื้อนี้เล็กบ่ได้มานำกับข้าวเธอก็จักสิมีหยังดอกพี่น้องปลามั้งมื้อนี้
เอาอะไรคะ วันนี้ปลาค่ะเมนูปลา
อืม
เดี๋ยว
รอสักครู่พี่น้องเอ้ยลูกค้านั่นก็สิมาเรื่อยๆเนาะช่วงประมาณเจ็ดโมงแม่นบ่เจ๊
จ้า
เจ็ดโมง
ลูกค้ากำลังมาค่ะพี่น้อง
เจ็ดโมงกว่าๆน้ำมันหมดเหม็นน้ำมันตัวนี้
ค่ะเราก็ได้นอน
เอ้ามื้อนี้บ่บ่นอกมื้อนี้สิไปนอกมื้อนี้หามนอก
โอ้ยยังไม่ทันได้จดรายการลูกค้าเริ่มเมื่อคืนตีหนึ่งยังลูกค้าโทรมาสั่งน้ำพริกอยู่
ไอ้นั่นไม่น่าแจกเบอร์โทรใช่ไหม
ตีหนึ่งครึ่งน่ะอืม
เป็นไงล่ะแจกเบอร์โทรล่ะ
แต่ว่าโทรลูกค้าแต่
ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะที่
ไปเสียเวลาต่อไป ยังไม่ชัดเจนค่ะ
คอยสอยซื้อน้ำพริกเจสาเนาะสู้จริงๆเมื่อคืนเที่ยงคืนกว่าเฮาเมื่อแต่ว่าทันละแล้วนะฮะเธอว่าบ่ได้นอน
แม่น้องเทนสู้เที่ยงคืนแต่ฉันน่ะสู้จะสว่างยังไม่เจอลูกค้าเลยออเดอร์เมื่อวานเข้าไปเยอะเหมือนกัน
อืม สู้ยันสว่าง บ่ห้ามลืมนะคะ
เออมันเข้า
จะได้รีวิวเจ้เพิ่นขายไปนำเนาะ
ค่ะคุณประสาท
สุรินทร์ปราสาท โอเคค่ะ เจ๊ออกมาข้างนอกพี่เจ๊
เออ ก่อนค่ะก่อนค่ะ
สบายดีพี่น้องก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลุงต้อยละลายเด้อทางกรุงเทพเนาะที่ส่งเงินมาพันหาให้แม่น้องเทนไว้ใส่ในครอบครัวหนึ่งพันแล้วก็
อืม
ซอยซื้อกับข้าวเจ๊สาหาร้อยเนาะ ก็ขอให้ลุงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อส่งมาพันหาก็ขอให้เจ้าได้กลับไปล้านหาเด้อลุงเด้อ ออกมาค่ะเจ๊มายืนข้างข่อย
มาค่ะ
มองเห็นฉันไหม ฮะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณลายเด้อที่เรายิ้มในเจ๊ค่ะเนาะ
เออขอบคุณหลายๆเด้อที่มาอุดหนุน
แม่น อันนี้ก็
ไอ้มาอุดหนุนจะสิเด้อคู่มือเด้อ
ก็ขอให้มีมาเรื่อยๆเนาะ
ไอ้มาเรื่อยๆได้
ลุงหนูจะขอแบบว่า เอซื้อหมูตั้งห้าร้อยได้ไหมอ่ะ เพราะว่าญาติพี่น้องมันก็เยอะอยู่
เออ ขออนุญาตเลยค่ะ
นะเขามาน้องหมด
มาเลยค่ะห้าร้อยเต็มเต็มมาเหมาของเจ๊สาเลยค่ะ
ให้ ให้ลูกเจ้เป็นไอ้ตากล้องให้จะรอดไหม ลุงมองให้หนูหน่อยจะรอดไหม
<laughs>
โอเคไหมโอเค
โอเค เพื่อทำ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวเนาะแม่น้องเทนจัดการเองค่ะ
จัดการเองเลยค่ะ จัดการเองเลยค่ะ
แม่ลูกใส่หมูให้พี่ชาติด้วย
อ่าเอา
แล้วก็สดเลยนะ
จัดการเองนะคะแม่น้องเคน
ค่ะ
เอาเท่าไหร่เอาเกินห้าร้อยก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วแล้วคุณจะยอมเหรอ คุณจะยอมใช่ไหม
ยอม
ยอมเพื่อฉัน
ยอมเพื่อคุณไง
ค่ะโอเค บ่ลุงมื้อนี้เพราะว่าวันอาทิตย์เนาะเด็กน้อยมันอยู่โรงเรียนเด้ เอาก็สิไปให้เด็กน้อยนะน้ำกินน้ำเนาะ ลุงก็ได้บุญน้ำ อันนี้อันนี้ไก่หรือหมูค่ะ
ไก่เฮ้ย ไก่น้ำเอาไก่ผสมน้ำกับหมูน่ะนะ ถ้ามักกับแซ่บคือกันแบบเดียวกันเลย พอยังไม่ได้กินน้ำพริกได้ยังตักน้ำพริกเพื่อนเด็ก
ตากล้องอยู่ข้างบ้านด้วย
ให้ยายมึง อืมไป เอาหมูขึ้นเลยเด้อ ให้น้องเคนเหมาค่ะวันนี้
ค่ะไม่ใช่ลุงต้อยเหมาค่ะขอบคุณอะไรคะลุง
ลุงต้อยเหมา ขอบคุณนะคะ ที่ support เจ๊สาค่ะ
ใช่
ค่ะขอให้ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งเด้องวดนี้นะนะ
อันนี้ สาธุ สมพรปากเจเนาะ
อ่า ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เจมันสิว่าได้กันรถใหม่สิติ
โอ้จะได้รถไหมแล้วคันในลูกถูกนี่นะ
นี่ไงอันนี้เป็นฝากยาย
อืม
ยายพริกเอา
แต่ลุงถูกรางวัลที่หนึ่งนี่หนูขอ ขอรถไหมไหน
นี่จ้ะ
เอาอะไรคะ
นายกุ้งนรก
กุ้งนรกค่ะทางนี้ค่ะแสดงว่านะโดนวางยาค่ะ <laughs> โดนวางยาได้พี่น้องเอ้ย จ่าลูกเอาอะไรครับ อันนี้อันนี้ขอขอเอาทางนึง แม่น้องเคน รอรอบหลังให้แม่
จะย่างเลยไหม
ย่างเลยเดี๋ยวนี้แหละ
เอาทีนี้ล่ะ
หนูมาเท่าไหร่ลูก เอาไก่แทนนี่หรอ แม่บอกว่า ซื้อใส่เลย จ้ะนี่ไงกี่ห่อครับ อันนี้แม่น้องเคนมาเหมา โอ้ลุงมาเหมาอันนี้ เมื่อเช้า มี มี คนมาทักว่าดู ดูข่าวว่า ออกทีวีไม่ใช่หรอ <laughs> พอเทียบบอก เมื่อเช้ายังไม่ได้นอนเลยพูดเรื่องออกทีวี อะไร ห้าสิบห้า
เป็นไงตากล้องจะรอดไหม โอเคค่ะเบอร์
บอกว่าอย่าอย่าเพิ่งพูดเรื่องออกทีวี
เดี๋ยวเรานอน เจ๊สายังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ค่ะค่ะยังตื่นเต้นอยู่
อืมโหเฮียเราจัดไปเลยค่ะ
อืม
น้องบุญไม่ใส่เหรอ โอ้หนูขอซื้อทั้งห้าร้อยเลยเด้อ หมูกระเทียมค่ะ
จ้า อันนี้หมูทอดกระเทียมค่ะ
เพิ่นก็สงสารเจ้เนาะขอบคุณนะเด้อลุงเพิ่นก็เพิ่นก็คอย support บ้านหลังสเคียมาตลอดบอยว่ากะขอให้ร่ำให้รวยนะลุงเด้อ อ่าเพราะว่าปลานี่เรากินบ่อยเลย <laughs> ปลานี่
<laughs> ปลาเพิ่นบ่อยาก
อ่าปลาร้าบองเขาได้แล้ว ปกหนึ่งเอาไปนำ
ย่างเจ้าบ่ทันได้เอาปลาร้าบองยาย
มีแต่ยังสานะ
จะมีกากหมูมีกากหมูมีพวกปลาย่างพวกนี้
อืม
แต่ยังบ่ทันได้เอา เอาปลาร้าหนึ่งเนาะ
แม่นแม่น กินไก่
เอาอะไรคะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จำได้ด้วยเหรอ
เอ้ยยาคนสวยไม่เห็นหน้าเห็นตา
ขอลูก
สวยขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
สวยขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ทำงานอยู่ไหนเดี๋ยวนี้นะ
ยังไม่ได้ทำดูลูกก่อนอันนี้มาช่วยเขามารับจ็อบที่เดิม
อ๋อมีลูกเขาเฉยๆผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ดีแล้วลูก หาสู้ๆไป
สองสี่หกแปดไม่นะจ๊ะกะเจ๊
ไม่ได้ซีฟค่ะ
ยังสิบคือเก่าอยู่เนาะ
อืม
สองสี่หกแปด เก้า
ได้ลูกชายหรือลูกสาว
ผู้ช
ลูกชายคน
สิบ
าย
ว่า
โอ้งานเป็นพ่อเขา
ขึ้นไก่เอาสิบไม้
<laughs>
ลุงเอาหมูปิ้งขึ้นหรือยัง
หมูปิ้งขึ้นแล้วค่ะ
หมูปิ้งเอาขึ้นแล้วค่ะ
นี่ละสิบบาทลูก
จะรอหมูปิ้งอีกนิดหนึ่งค่ะ บ่ได้นอนแต่เมื่อคืนพ่อค้าแม่ค้าเอ้าสู้ค่ะ
คืนนี้ไปตลาดตอนห้าทุ่มกลับมาถึงแยกน้องเต่าตีหนึ่งครึ่งกว่า
เอ๊ะ ไปส่งหนูนะก็เที่ยงคืนแล้วนะ
คือคือว่าวันนี่นาฬิกาเรื่องนั้นเรื่องนาฬิกานะครับ
พี่น้อง
แต่รู้ว่ากลับมาแล้วไปซื้อของ
เมื่อคืนมาเมื่อเที่ยงคืนกว่า
แล้วไปซื้อของกลับมารู้สึกว่าถึง น้องแยกน้องเต่ามีคนลูกค้าโทรมา
เอาไปตลาด
โทรมาใช่เบอร์เจ๊สาหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับ
เออลูกค้าโทร
ก็เขาไอ้
เข้าเบอร์ลุงโทรเข้าเบอร์ลุงเนาะ
ก็ลูกค้าขอเบอร์เบอร์เจเนาะ
เออโทรเข้าเบอร์ลุง โทรมาตอนต
บีริรับไปนอนเบิดคืนไปน้องเอ้ยค่ะกับเขาก็ได้
ตีหนึ่งตีหนึ่งกว่ากับตีสอง
สู้เพื่อครอบครัวเนาะ ไอ้ว่าเชื่อขอย่างว่ะ โอ้ยมันนี่แดดแห้งไปน้องเอ้ยภาพก็บ่ค่อยงามปานนั้นเนาะ
แดดแห้ง อืม แดดแห้งมากเลย
อ๋อเพิ่นให้เพิ่นให้เจ้าช้างหญ้าทางนั้นบ่จักเจ้
จ้า
ข้างหน้าน่ะมันบ่
นี่แหละสิทางเดี๋ยวไปเอาไอ้เครื่องตัดหญ้าก่อน
มื้อใดสิทาง
ตั้งมือตั้งมืออื่น
จะ มือนี่แหละเฮ้ย
เออ
สามสิบสี่สิบ
มื้อนั้นก็ไปส่งเฮียนมากกว่าสิมาซั่นน่ะ
โอ้เอาตอนเย็นนี่ก็ได้เย็นนี่ก็ได้
เอาตอนเย็นนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะไปตัดหญ้า
น่ะ
ตอนเย็นก็ได้ครับ
ให้ให้ เอฟ ซีดูว่าตัดหญ้าจริงๆ
เพราะว่า สงสารแม่น้องเทนที่จะได้ไม่ต้องมาวิ่งมาวิ่งวิ่งไป
โอเคโอเคได้ได้ค่ะ
สามสิบสี่สิบสี่สิบ
นี่จะมารีวิวตอนเพิ่นตัดหญ้าให้เบิ่ง ลูกค้านั่งกันสิมาเรื่อยๆเนาะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่อันนั้นหนูหนูจองแล้วค่ะ ทางนู้นค่ะ
พี่บุญจะได้ตังค์ให้หน่อยตังค์ไม่พอ ไอ้ยี่สิบ มีย่อยไหม
เดี๋ยวๆแห้งไปหน่อยนี่ไง ช่วยพ่อย่างค่ะ
สามสิบค่ะ
น้องบุญใส่ผ้าปิดปากด้วยควันน่ะ
พี่บุญใส่ไปลูก ใส่แม่เพชร
มาเรื่อยๆจ้าลูกค้าเจ้เพิ่น ข้าวเหนียวหมู
ถ้าไปใส่อยู่ข้างบน
แม่น ไปว่าเพิ่นได้ทำงานตอนเช้าพี่น้องแบบกันกับข้าวง่ายๆเนาะปลานิ่นก็ตัวละสามสิบ
พระเจ้า
น้ำพริกตัวละน้ำพริกก็กระปุกละยี่สิบเนาะ บุญจะบ่ได้หนึ่งเขาเนาะเจ๊
จ้ะ
ห้าบาทมันบอก
อะไรคะ
เอาเขาเนี่ยกระสวย
ดูละสิบค่ะ ข้าวเหนียวห่อละห้า
ครับเจ้าสุภาษิตเนื้อหอละห้านะครับ
มีสังกะเนียวข้าวเจ้า
เอาข้าวอะไรบ้างพี่
สายสุรินทร์ประสาทอย่าลืมแวะมาอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้ะเอาเหนียวไหม เอากี่ห่อคะ
ห่อละห้าบาทข้าวเหนียวเพิ่นก็
แวะไปแวะมาก็มาแวะได้นะคะ
ค่ะ
ตามเอฟซีเลย
จ้า ตามสบายค่ะ พักผ่อนมานะเจ๊
ค่ะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคน
ค่ะ
แม่ค้าตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยนะคะ เตรียมส่งน้ำพริกเลยค่ะวันนี้
อาจจะได้ผักมื้อนี้อยู่เจ๊แบบว่ามื้อนี้จะบ่ได้ตำเนาะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าค่ะ
ได้ผักอยู่มั้งมื้อนี้
ไม่ได้พักไม่ได้จะส่งน้ำพริกเพิ่น
อ๋อส่งน้ำพริกอีก
เออวันนี้ออเดอร์เข้าเลยโอ้ยโดนโดนผิดคนละ
ค่ะ
ยังไม่ได้ปิดน้ำพริกเลยต้องตัด
จะไปฝากยายนะพี่น้องเอ้ยแหนมเนาะ เพราะว่าแหนมกับน้ำพริกให้ยาย เพราะยายก็ชอบกินพริกพริกเออ
ฮะ อะไร
เรากินหมักมากินเผ็ดยายนั่นยายยายกิดนั่น
อ๋อ เออ
แม่นเขาจะฝากเรา
เผ็ดทุกอย่างแล้วน้ำพริกข้าวหัน
แม่น เรามากิน น้ำพริกกันปลาร้าบองจะทำตียังเฮ้ย
โอ้ ทุกอย่างอ่ะตีสองเบิร์ดตีสอง
หมู อ่าเสียบหมูด้วยตีสอง
จ้า เสียหมูบะเซ็ตพี่น้อง
นั่นถ้าเรามาทอดนะบุญมาแรงนี่บุญ
เสียหมูบะเซ็ตเด้อพี่น้องเด้อ
เจ๊จงเอามาเจ๊จงมาไอ้ปิ้งกินเดี๋ยวนี้ เอามาทอดพี่น้องเลย
ตีตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองอ่ะ ตีสองอ่ะเริ่มจะตำ
อืมอืมอืม
เริ่มแล้ว
อืมอืม
ตีสองครึ่ง
หมอยายจะเอาไม้คอยหากระปุกน้ำจิ้มน้ำพริกนะเอาปลาร้าบองอีกอันหนึ่งเด้อ จ้ะ
ว่าไอ้ โอ้ยว่าไงบ่จะบ่ได้อะไรไอ้เสียหมูเดี๋ยวป้าก่อน
อืมอืม เดี๋ยวเด้อ
ได้ตามมาพี่ก่อนมา เอาลูกค้ามาแล้วค่ะมาเลยค่ะ
ขายดีขายดีนะคะเจ๊
จ้า
แต่ตอนนี้ห้ามขายนะคะเพราะว่าฉันจองแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขายไม่ได้
เอาวางไว้ดีๆได้ร่วงเด้อ
ไม่ได้นะคะ
แม่ค้าก็เหงื่อแตกเหงื่อแตกอากาศร้อนร้อนพี่น้องไอ้มือ
ห่อนแห้ง อย่าลืมกลับมาเบิ่งมาส้มนะพี่น้องตอนนี้กับลูกค้านั่งกำลังเริ่มมาเนาะ
กล่องละยี่สิบเลยค่ะ อันนี้ปลาปลาทูมะม่วงค่ะ
ไม่เป็นไร
ปลาร้าเนี่ยหนูกำลังตักเนี่ยแงะแงะฝาแงะยังไงก็ไม่ออก
บ่มีเล็บเด้อ
อืม จ้ะ เอาละห้าด้วยค่ะ โอ้ย แงะบ่ออกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวซอยเจ๊ขายของกันแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ยจ้าให้เจ๊ขีดเงินกันเด้อ
สี่สิบสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
จ้าเจ๊จะมาเจ๊ก็ใส่แหนมไปอีก
อืม
มันเป็นร้อยเด้
ห้าแปดสิบหนึ่งร้อยพอดีค่ะ
ค่ะ นับไป หมูปิ้งมาเนี่ย
พี่ใส่ถุงละยี่บ่
ค่ะ หมูปิ้งห้าถุง
ห้าถุงเป็นร้อยหนึ่งค่ะ
ค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวห้าสิบ
ไออันนี้หนึ่งร้อยค่ะ
ค่ะเป็นสอง
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะเป็นสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวห้าสิบ เนี่ยห่อละห้าบาทห้าหาสิบพี่น้องจ้ะ
ห่อละห้าบาทค่ะ
ค่ะ
ขึ้นข้างเดียวลูกขายเบิด ขายห่อละหาขึ้นห่อละสิบก็ได้
อืม อืมอืม
ได้กลับมาห่อละหาคือเก่า
โอ้
อ่า หนึ่งร้อย ยี่
สาม
สี่สามสี่ อ่า
ครบไหมคะ
ครบค่ะ
ห้าร้อยถ้วนใช่ไหมคะ
ห้าร้อยถ้วนนะคะ
อ่ะคุณก็รับไปค่ะ ตามตรงนี้ค่ะ กาขอขอบคุณ
อ่าขอบคุณนะคะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลุงต่อยละลายเด้
ค่ะนะคะ
อที่มาซอยอุดหนุนเตซาแล้วก็ให้แม่น้องเทนใส่พันหนึ่งในครอบครัวขอให้ลุงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลุงเด้อ
อ่า
ความเจ็บไปเลยความไข่ยาสุมีแล้วก็ขอให้มาอุดหนุนเจใหม่นะลุงเด้
เออ
อก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยอุดหนุน
ที่มาอุดหนุนค่ะน้ำพองน้ำพริก
แมน บางทีเจสากับผอกับน้ำเนาะ
เก้าขาผ่านไปผ่านมา
ผู้ได้แวะมาทางภาษาก็อย่าลืมแวะซื้อเด้อพี่น้องเด้อสาสุริน
เวเด้อนี่กระท่อมน้อยๆนี่แหละ
แมนก็นี่นะในข้างทางนะพี่น้องเอ้ย ขอให้ร่ำให้รวยกันสุขุทุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ
ขอบคุณเด้
เจสาพักผ่อนบ้างนะ
อขอบคุณถึงกำลังใจอ่าขอบคุณค่ะ
แต่ตอนนี้เจ๊ยังไม่นอนเลยใช่ไหม
ยังค่ะตอนนี้เจ๊ยังไม่นอน
ถ้าเกิดว่าเกิดว่าเบอร์โทรเจ๊โทรไปเนี่ยฉันจะคิดว่าเจ๊น็อก ห้ามห้ามรับโทรศัพท์ พี่น้องตามหอเนียวกับเซร่าเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ไม่นอกค่ะไม่นอกค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อแล้วก็เฮาก็จะได้มาแจกกับข้าวพี่น้องกันรอบต่อไปเนาะคลิปหน้าไปแล้ว
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ลูกค้าเพิ่นก็มาเรื่อยๆเนาะ
จ้า